อั๋น ภูวนาทชี้ประเด็น JSL ทำแบบนี้คือผิดอภัยไม่ได้สำหรับประเด็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นกับบริษัท JSL ล่าสุดเมื่อวานนี้ 5 กรกฎาคม 65 พิธีกรและดีเจชื่อดัง อั๋น ภูวนาทและแขก คำ ผกา ได้หยิบยกประเด็นนี้มาพูดคุยในรายการข่าวจบคนไม่จบ โดยหนุ่มอั๋นได้พูดถึงประเด็นนี้ว่าพนักงานควรได้รับสิทธิที่เขาควรจะได้รับแล้วการผลักไสให้เขาไปฟ้องกระบวนการทางกฎหมายมันเป็นเรื่องโหดร้ายในวันที่เรารู้สึกโลกไม่ยุติธรรมต่อเรา เราจะเจอกระบวนการทางกฎหมายที่รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมต่อผู้เสียเปรียบมากๆโดยเฉพาะกลไกทางเวลาและต้นทุนจะมีการยื้อไปเรื่อยๆจนเราอ่อนแรงไปเองและเราอาจจะตายก่อนได้เงินที่เราพยายามสู้ถ้าเขาให้ออกแล้วชดเชยตามกฎหมายหรือไม่ถ้าทำตามกฎหมายก็โอเค มองว่าการที่ JSL เอาคนออกไม่ผิดแต่การที่จ่ายเงินแค่ 16% คือผิด ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ